สืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กับทางสถานีวิทยุจสร้อยนะคะ และวันนี้ดิฉันฐานุตราหลีวิทยานนท์จะพาคุณไปที่กาญจนบุรีค่ะ ไปทำความรู้จักกับหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ที่เขาได้สานต่องานพระราชดำริค่ะ หมู่บ้านที่ว่าก็คือบ้านหนองสามพรานในตำบลวังด้งอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีและตอนนี้เราอยู่กับทางอดีตผู้ใหญ่บ้านนะคะ นายพิเชษฐ์เจริญพรค่ะ ที่เป็นผู้ดูแลศูนย์เกษตรทฤษฎีใหม่แห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมนายพิเชษฐ์เจริญพรครับผู้ใหญ่อดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองสะพานตำบลวังด้งอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ ผู้ใหญ่ขอเรียกผู้ใหญ่เหมือนเดิมแล้วกันนะ ไหนๆก็เคยเป็นผู้ใหญ่ของบ้านหนองสามพราน
ได้ครับ
ตอนนี้ไม่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้ว แต่ว่าก็ยังอยู่ในพื้นที่บ้านหนองสามพรานอยู่เหมือนเดิม เป็นคนที่นี่นะคะ
อย่างนี้ต้องเท้าความนิดนึง
ค่ะ
เดิมแรกเดิมทีนะครับผมเป็นคนจังหวัดนครสวรรค์แต่ว่ามาจังหวัดกาญจนบุรีเราก็เลยว่าตรงนี้แหละเป็นแหล่งที่เราจะ สามารถทำมาหากินได้ในครอบครัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เลยอยู่ที่บ้านหนองสามพรานนี้มาตลอด
ก็เลย สรุปแล้วก็มาอยู่กาญจนบุรีเมื่อปีพ.ศ. 2529 ครับ
ก็นานพอสมควรแล้ว หลังจากที่พอมาลงหลักปักฐานอยู่ที่นี่เนี่ย ในพื้นที่บ้านหนองสามพรานตรงนี้ มีปัญหาในเรื่องของความแห้งแล้งหรือปัญหาเรื่องน้ำอะไรยังไงบ้างคะ
บ้านหนองพานเนี่ยเดิมทีเป็นแล้งซ้ำซากเลย นะ
แล้งซ้ำซาก
พูดว่าแล้งหลายปีติดติดกันอาจจะด้วยภัยธรรมชาติก็ดีอาจจะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติก็ดีจนนานวันนะครับชาวบ้านตกลงปรงใจก็เลือกผมขึ้นมาเป็นผู้นำ
ค่ะ
ผมก็เมื่อได้รับตำแหน่ง ครั้งแรกเลยปี 2554 ผมก็เริ่มทำโครงคือคิดไว้แล้วว่า เราน่าจะ ทำอะไรให้มันดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ที่ผ่านๆมา
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของการปรับปรุงแก้ไข ดำเนินการในหมู่บ้านในช่วงระยะเวลาที่ผม รับผิดชอบที่เป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่นะครับเราก็แบ่งเป็นขั้นตอนหลายๆขั้นตอนในการบริหารก็มีหลายรูปแบบแต่ยกตัวอย่างก็ได้ในการวางแผนเบื้องต้นก่อนที่จะมาเป็นเศรษฐกิจทฤษฎีใหม่เนี่ย
อืม
หรือเศรษฐกิจพอเพียงตามปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย เราก็คิดมาหนึ่ง เมื่อเราว่าเราเป็นแรงซ้ำซากเราก็ต้องหาเรื่องน้ำทางการเกษตร
อื แก้ไขเรื่องน้ำก่อน
ครับเป็นประเด็นแรก
ค่ะ
นะครับผมก็วางแผนในหลายด้าน
เริ่มจากการทำอะไรก่อนคะเห็นบอกว่าได้นำแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาใช้ในการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำเป็นอันดับแรกเลยทำยังไงบ้าง
คือ ก่อนเริ่มแรกเดิมทีเราก็สำรวจพื้นที่ ภายในหมู่บ้านแล้ว
ค่ะ
ในส่วนหนึ่งก็เพื่อให้จุดประกายแล้ว เมื่อเราประชาคมกับลูกบ้านเรานะฮะตอนนั้น ผมก็เลยยอมเสียสละว่า หาแกนนำ เหมารถบัสเนี่ย เพื่อให้ไปศึกษาดูงานโครงการพระราชดำริแล้วกูก็ปงนะไม่ใช่จะ
อื
ตอนนั้น
ไปดูที่นู่นเลยไปหุบกระพงก่อน
ไป เมื่อไปดูเลยว่า
ค่ะ
ในหลวงจัดการบริหารอย่างไงพื้นที่ก็เป็นอย่างไง เขาทำไมประสบผลสำเร็จ เราก็หาแนวร่วม ไปดูไม่ได้ค้างคืนนะเพราะ
อืม ค่ะอื
จะศึกษาดูงานตามฐานต่างๆของในหลวงในนั้นมีทั้งรูปแบบสหกรณ์มีทั้งรูปแบบการจัดสรรการทำมาหากินมีทั้งพืชทั้งสัตว์
ม
มีทั้งไม้ผลมีทั้ง พืชผักสวนครัวอะไรพวกนี้
เขามีในหลายๆเรื่องทั้งบริหารจัดการดินดูแลพื้นที่แห้งแล้งทำยังไงให้มันกลับมาใช้งานได้ปลูกอะไรดีแบบนั้นใช่ไหมคะอืม
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วเราก็พาชาวบ้านไปแล้วเรากลับมาก็ อย่างที่เขาพูดคำทันสมัยหน่อยก็ได้สมัยเนี้ย ถอดบทเรียน
อืม
จากหุบกระพงมาเป็นหนองสามพรานดูซิ
อืม
ทีนี้ก็ เริ่มเป็นการวางแผนหลายๆอย่าง
ค่ะ
ในงานของหมู่บ้านเป็นหลัก
ค่ะก่อนที่จะไปถอดบทเรียนเห็นบอกว่าจริงๆเองเนี่ยผู้ใหญ่อ่ะมีพื้นที่ทำเกษตรเหมือนกันแต่เป็นเกษตรเชิงเดี่ยวใช่ไหมหลังจากที่ไปเรียนรู้ดูงานมาแล้วก็มาตัดสินใจเปลี่ยนพื้นที่ของเราตรงนี้
นั่นแหละคือเป็นจุดประเด็นหนึ่งไปดูแล้ว พื้นที่ของโครงการพระราชประสงค์ก็คือเป็นแนวให้เราคิด เราไปเราก็คิด
อืม ค่ะ
ก็กลับมาเราก็คิดทั้งเราว่าที่ตรงนี้เราจะต้องมาปรับปรุงลอก ลำห้วยลำคลองทำฝายชะลอน้ำทำฝายน้ำล้นคิดทำยังไงให้น้ำมันอยู่ในพื้นที่เราเยอะๆนานๆ
อืม อืม
ให้ตลอดเวลาเราทำพืชผลทางการเกษตรทีนี้เราก็มาแบ่งพืชสวนครัว พืชสวนพืชไร่เราจะทำอะไรดีแล้วก็ปลูกป่า พวกนี้เนี่ยเพื่อให้สร้างความชุ่มชื้นขึ้นไปในพื้นที่เรา ผมก็เริ่มเลยเรามีช่องทางผมก็ไปหากรมทรัพย์ ในเขตของจังหวัดกาญราชบุรีนครปฐมอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
ผมก็เลยไปของบ ลอกลำห้วย ทำฝายน้ำล้น ทำฝายชะลอน้ำ ลอกทั้งหมดเลยประมาณ10 กิโลเมตรภายในพื้นที่ของหนองสามพรานที่เป็น คลองห้วยอะไรที่มันตื้นเขินหมดผมโละหมดเลย
ค่ะ
หนึ่งทำฝายชะลอทำฝายน้ำล้น ทำฝายชะลอน้ำปุ๊บขุดหน้าฝายไป กว้างตูดนะครับพูดให้ชัดเจนนะคือด้านฐานคลองก็คือ8 เมตร ปากกว้าง15 เมตร
อืมโอ้ยกว้างเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วก็ กว้างครับ
ค่ะ
คือตามสูตรของทางราชการเลยแล้วก็
ค่ะ
ขอพื้นที่ชาวบ้านก็แกนนำที่ผ่านแล้วก็ต้องมาชุมสรุปกันที่บ้านก่อนแล้วก็ มาชี้แจงให้ฟังเราขอเราได้งบมาอย่างนี้อย่างนี้ เราจะต้องแก้ปัญหาอย่างนี้ ปีหนึ่งปีสองไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่เราก็บอกว่ารอหน่อย
อืม
บอกชาวบ้านนะรอหน่อย
มันต้องใช้เวลาเหมือนกันนะไม่ใช่ทำปุ๊บเห็นปั๊บนะอืม
รอ มันต้องใช้ระยะเวลาไม่ใช่ ถ้าเราขุดไปเนี่ยทุกอย่างมันเตียนไง
ค่ะ
ก่อนที่มันจะน้ำจะเข้ามาเต็มหน้าฝายชะลอน้ำพอมันเต็มปุ๊บมันจะ เรานึกถึงหลักวิทยาศาสตร์ ออสโมซิสอะไรพวกนี้
อืม
คือน้ำหน้าฝายน้ำล้นเนี่ยเมื่อมันเต็มเรา ยกขึ้นมาให้สูงขึ้นเหมือนเราทำเขื่อน
ค่ะ
ถ้ามันเต็มก็ล้นไปฝายตัวที่สอง
อืม
น้ำหน้าฝายมันก็จะ ซึมผ่านหน้าดิน
ค่ะ
ไปโดยที่เราไม่แห้งแล้งโดยธรรมชาติ
ดินก็จะชุ่มชื้นโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้ว
มันก็จะชุ่มชื้นแต่ทำการเกษตรได้ก็ปีที่สามค่อนข้างปีที่สามที่สี่เริ่มชาวบ้านเริ่มเห็นผล
ค่ะ จ้ะ
นะครับก็เปลี่ยนวิถีในการที่เราไม่มีน้ำถึงหน้าแล้งกุมภาปลายกุมภาเริ่มไม่มีน้ำ
อืม
เดี๋ยวนี้ปีหนึ่งเราน้ำไม่แห้งผู้ใหญ่รับประกันได้ประมาณหนองสามพราน
อืมสบายเลย <laughs>
ถ้าฟังวิทยุไม่ออกให้เดินทางมาดูว่า หนองสามพรานมีน้ำ
ฟัง ฟังไม่ออกนี่คือฟังแล้วมองไม่เห็นภาพแบบนั้นเลย
ครับ
อืมไปเยี่ยมชมได้
เนี่ยมาดูได้บริหารจัดการแล้วเรายังทำ แก้มลิงสระเก็บน้ำสต็อกไว้อีก
อืม
ไม่ใช่เฉพาะลอกคลองอย่างเดียว
อันนี้แสดงว่า
แล้วเรามาทำ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คะแสดงว่าอันนี้ทำตามแนวพระราชดำริของพระองค์ท่าน
ครับ
ทำพื้นที่ของเราให้มันอุดมสมบูรณ์ด้วยการแบ่งพื้นที่ตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ด้วยไหมคะ
ครับ ก็ตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยที่ศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่บ้านหนองพานเนี่ยผู้ใหญ่ก็ยอม
อืม
เสียสละ <laughs> พื้นที่จากที่ทำพืชเชิงเดี่ยวอย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้นี้
ค่ะ
คือเราปลูกอ้อยนะเมืองกาญก็รู้อยู่แล้วปลูกอ้อยเยอะ
อืมน้ำตาลเยอะ
ผมก็ยอมไม่ปลูกอ้อย
ค่ะ
ผมก็มาทำไร่นาสวนผสม
อ่า
แล้วก็แบ่งพื้นที่30 30 30 10เพื่อเป็นแนวทางของเกษตรกรทั่วไป
อืม
30น้ำ10ไร่แล้วก็ขุดสระสต็อกน้ำไว้ใช้ในพื้นที่3ไร่ แล้วก็พื้นที่สวนพื้นที่ ไร่นาสวนผสมแล้วก็ ปลูกสวนป่า
อ
<laughs> ปลูกืป่าแทน
ม
ตอนนี้ถ้าเป็นถึง สักไม้สักนะคือไม้สักทองที่ผมทำแปลงไว้60 ไร่เนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้โอบไม่รอบแล้ว
โอ้โตขนาดนั้นแล้ว
ครับ
อื
มาดูได้เลยเป็นสักขีพยาน
ม ค่ะก็คืออยู่ในพื้นที่20ไร่ตรงนี้แหละ
แล้ว อยู่ในหมู่บ้าน ไม่ใช่อยู่ในพื้นที่คือพื้นที่สาธารณะ
อ๋อค่ะ
เราเอามาทำให้เกิดประโยชน์เป็นปอดของหมู่บ้านหนองสามพราน
อืมขยายผลออกไป โอ้ดีจังค่ะ
นะครับ แล้วก็ในพื้นที่เนี่ย
ค่ะ
เราใช้พืชตระกูลไผ่ นะฮะที่ผมปลูกนี่คือพืช ไอ้ไผ่สางมน ที่กำลังฮิตอยู่ทุกวันนี้
อืมเป็นไม้ใช้สอย
คือ เป็นไม้ใช้สอยไม้โตเร็วแล้วก็เรียกความชุ่มชื้นคายออกซิเจน
ค่ะ ค่ะ
จะพูดยังไงก็เต็มร้อยนะเราคิดอย่างแง่คาร์บอนเครดิตด้วย
อืมอืมคำสมัยใหม่เลยนะคาร์บอนเครดิตเนี่ย
นะ ครับ ต่อไปโรงงานต่างๆอาจจะไม่เห็นบ้านหนองพานเนี่ยก็มาเช็คเลยว่าผมได้ออกซิเจนเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายตังค์มา
อืมค่ะ
ผมคิดอย่างนั้นไง
ค่ะ
คือแนวความคิดแต่นี้ว่าตอนนี้หมดวาระก็เลย
ก็ยังดำเนินการอยู่ดำเนินการต่อ
ก็ยังทำอยู่ต่อเนื่องยังไม่ได้หยุดเลยตั้งแต่ปี59ครับ
อืม ตั้งแต่ 59 เป็นต้นมา
ปี 59 ยัน นี้ต้นมาเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าพูดในศูนย์เกษตรที่เชียงใหม่เนี่ยถ้าพูดถึงว่า มันพร้อมไหม มันดีกว่าที่เราลื้ออ้อยแล้วก็มาทำแบ่งโซนแต่ละโซน แต่ละฐานเรียนรู้ที่เราจะให้เกษตรกรที่มา ศึกษาดูงานหรือมาจากจังหวัดอื่นเนี่ย
อืม
ให้เขาเข้าใจมากขึ้น
ค่ะ
ตอนนี้เราแบ่งโซนหมดเลยโซนปศุสัตว์
อืม
นะโซนประมง โซนไม้ผลผสมแล้วก็โซนสวนต่างๆคือสวนมะม่วงมันสวนขนุนสวนทุเรียนสวนเงาะตอภูมินะต้องเน้นนิดนึง
เงาะทองผาภูมิอา
เงาะตอภูมิที่กำลังดังอยู่ตอนนี้
ค่ะ
นะครับแล้วก็มาแบ่งโซนให้ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ทางด้านประมงเราก็มีการเพาะเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์และก็บ่อธรรมชาติบ่อดินนะ
โอ้มีหลายฐานการเรียนรู้เลยนะคะเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มีครบเลยครับ
อืมแล้วในการทำตรงนี้อะค่ะมันมีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่าคะแล้วเวลาเกิดปัญหาเนี่ย ทำยังไงจะให้ตัวเองมีกำลังใจที่จะสานต่องานพระราชดำริตรงนี้ล่ะคะ
คือจิตใจเรา จะพูดง่ายๆผู้ใหญ่ก็คือเป็นนักเกษตรอยู่แล้วก็จบจากมหาลัยแม่โจ้นะสมัยนั้นก็เก่าแล้ว
อืม ค่ะ
คือเราชอบอยู่แล้ว
<chuckles> ค่ะ
ปัญหาอุปสรรคมันมีทุกที่ นะเราก็ต้องแก้ปัญหาไป ส่วนใหญ่ที่เราประสบ มาก็คือไม่ใช่เรื่องโรคพืชโรคสัตว์นะครับ ไม่ใช่นั่นก็คือเรื่องแรงงานท้องถิ่น
อืม
มันไม่ใช่เติบโตเพียงวันเดียวบางคนนะไปทำปุ๊บจะให้ได้ผลผลิตเลยได้ ค่าตอบแทนเลยเนี่ยมันไม่มีครับ
อืม
มันต้องใช้ระยะเวลาเป็นขั้นเป็นตอนมันไป
ค่ะ
ทีนี้ผู้ใหญ่ก็มาแบ่งขั้นตอนในการบริหารจัดการของศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเราจะเดินยังไงให้สำเร็จ
อืม
ทีนี้มันก็มีเป้าหมายอยู่หนึ่งผู้ใหญ่ก็มาแบ่งรายได้รายวันเราจะเสริมสร้างให้ศูนย์ได้ยังไงรายได้รายสัปดาห์เสริมสร้างยังไง รายได้รายเดือนและสุดท้ายรายได้รายปีสรุปแล้ว สมมุติขึ้นมาหนึ่งครอบครัวแล้วก็ให้มันมีรายได้เลี้ยงเจือจุน ในศูนย์ใน ฐานเรียนรู้ที่เราสร้างขึ้นมานี่ ทีนี้ว่าเกษตรกรโดยทั่วไปหรือชาวบ้านโดยทั่วไปคิดแล้วก็อยากจะสำเร็จเลย
อืม
เหมือนเราปลูกต้นไม้เราก็ต้องรอผลผลิตใช่ไหมผมก็มาแบ่งของเราเนี่ยหนึ่งรายวันเราจะมาจากตรงไหนเพื่อที่จะให้ได้รายวันพอค่าแรงพอค่าใช้จ่ายในศูนย์ผมก็มาแบ่งทางโซนบริษัทก็คือนึกภาพเนี้ยก็เอาไก่ไข่มาเลี้ยง ไก่ต้องไข่ทุกวัน
อืม ได้ละรายได้รายวัน
รายได้รายวันหนึ่งอย่างแล้วนะสองปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ อาจจะเป็นชะอมอาจจะเป็นของที่ขายรายวัน
อืม
ที่ได้ตังค์ขึ้นมาสมทบมีรายได้รายวันที่ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ
ค่ะค่ะ
รายได้รายสัปดาห์ล่ะปลูกกล้วย ปลูกอยู่ประมาณ 2-3 พันที่ให้ผลผลิตดีๆหนึ่งปลูกกล้วยมะลิอ่องกล้วยน้ำว้าเราแล้วก็ปากช่อง50แล้วก็ปลูกกล้วยหอมเราจะตัดทุกวันพระเพื่อที่จะขึ้นหิ้งมั่งขึ้นจะเข้าตลาดมั่งก็ได้ราคาดีถ้าหนึ่งเราอาจจะได้รายได้สัปดาห์มาแล้วนึกภาพออกตามนี้เลย
อืม อืม ค่ะ
เพราะ ในหลวงไม่เคยบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงมันอยู่แค่ไหน เราต้องตีโจทย์คำว่าพอเพียงให้ออก
อืม
ผู้ใหญ่ก็ตัดกล้วยอาจจะสัปดาห์ละ20เครือ30เครือก็ประมาณ200หวีละได้หวีละ15 บาทก็คูณกันไป
อืม
เราก็ได้รายได้ส่วนนี้มาเสริมรายได้รายวันทีนี้เราก็ได้แล้วรายวันรายสัปดาห์เราได้เอ๊ะรายเดือนล่ะรายเดือนจะมาจากไหนก็ต้องคิดอีก
เออรายเดือนมาจากไหน
ผู้ใหญ่ก็ทำเลี้ยงหมูหลุมหมูหลุมใช้เวลา120วันผู้ใหญ่ก็เลี้ยงหมูหลุมเอาไว้เพื่อจะเสริมเป็นรายได้รายเดือนก็เป็นรายได้รายเดือนก็มาอาจจะ ก็เลี้ยงชุดละประมาณ24ตัวคอกละ12ตัว2หลุม เปรียบเสมือนเอ้าหมูหลุมเราก็พูดต่อว่า ปุ๋ยใช้ในสวนเราในศูนย์เราเราไม่ต้องซื้อมากมาย
ก็ได้จากหมูหลุมนี่แหละ
อาจจะใช้บ้าง เราก็ได้จากหมูหลุมคือเป็นโรงงานปุ๋ย ชั่วคราวเราเลย
อืม
4 เดือนเราได้ปุ๋ยเพราะสองคอกเนี่ยเราจะได้ปุ๋ยประมาณ 3 ตันคอกละประมาณตันครึ่งเพราะเราจะเติมแกบอยู่เรื่อยๆเพราะของเราเยอะนี่มะม่วงก็ต้องใส่ส้มต้องใส่มะพร้าวใส่ก็ใส่ทุกชนิด4
โอ้เยอะอยู่นะ ค่ะ
เดือนใส่ครั้งหนึ่ง4 เดือนใส่ครั้งหนึ่งอีกตัวหนึ่งรายเดือนเราได้แล้วรายปีล่ะ เราก็ต้องนึกสิ 30% ส่วนที่เราขุดน้ำเราก็ปล่อยปลากินพืชไว้นึกภาพออกไหมฮะ
อืมค่ะ
แต่ผู้ใหญ่แบ่งเป็น3 โซนปลาหน้าดินคือไม่ได้ขึ้นมารับแขกเลย หากินตามผิวดินอาหารตามผิวดินเข้าใจไหมฮะ
อยู่ก้นบ่อเลย
ถ้าอยู่ก้นบ่อหากินอาหารตกไปก็ไซกินอย่างเลี้ยงพวกปลากดเหลืองปลากดคังไว้ แล้วก็2เราก็เลี้ยงปลาท้องถิ่นนี่คือปลายี่สกเมืองกาญปลายี่สกเยอะ คือปลากลางน้ำ
อืม ค่ะ
ปลากลางน้ำเขาก็ไม่ค่อยขึ้นมารับแขกก็ปลา3 ระดับปลาสุดท้ายก็ปลานิลกับปลาสวาย
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ผิวน้ำเนี่ยอันเนี้ย
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยนี่คือปลารับแขกผู้ใหญ่แบ่งโซน
อา
เวลาบรรยายเขาจะได้นึกภาพออกก็สุดท้าย
ค่ะ
เราก็เลี้ยงปลามันต้องเลี้ยงอย่างน้อย8 เดือนขึ้นไป
ค่ะ
นะปลาธรรมชาติอ่ะมันปลาเราก็ไปตีอวนเอาเพราะเราต้องเก็บน้ำไว้เพราะทำเกษตรทฤษฎีใหม่หรือเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยน้ำคือชีวิตเราต้องเก็บน้ำไว้ เราก็จะตีปลาตัวใหญ่
อืม
ออกมาขายช่วงหน้าแล้ง อาจจะมีนาหรือเมษาช่วงที่ปลาท้องถิ่นหรือปลาที่น้ำหลากเนี่ยมันน้อยแล้วเราก็คงจะได้ราคาดี
ค่ะ
แต่ที่ศูนย์เนี่ยเราแบ่ง ที่คร่าวๆเลยปลา3 ไร่เนี่ย เราจะได้ประมาณ120,000 รายเดือนในงวดหนึ่งก็ตอนนี้24
โอ้
ตัวก็200,000 กว่าบาท แล้วก็ไข่นี่ก็ไข่ไปวันละ 2,000 กว่าบาทแล้วก็กล้วย
อืม
สัปดาห์ละประมาณสัก 1,500
ฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่าจริงๆแล้วรายละเอียดต่างๆมันยังมีอีกเยอะแยะมากมายถ้ายังอยากได้ความรู้เกษตรกรสนใจแล้วก็อยากแวะไปหาความรู้ที่ศูนย์เนี่ยค่ะไปได้ช่วงไหนบ้างหรือว่าต้องติดต่อทางช่องทางไหนคะ
ยั งมี ถ้าติดต่อทางช่องไหนก็จะเป็นติดต่อผู้ใหญ่โดยตรงเลยเพราะตอนนี้ผู้ใหญ่หมดวาระแล้วก็ต้องใช้เบอร์ผู้ใหญ่เนี่ยเป็นเบอร์ติดต่อตรง
ค่ะ
หรือ ถ้าอยากจะรู้ก็ต้องไปเข้าเฟซผู้ใหญ่ไป
อืม
หรือไม่ก็ มันมีหลายช่องทางซึ่งหรือไม่ผ่านทางเกษตรจังหวัดผ่านพัฒนาชุมชนก็ได้เพราะว่า
ค่ะ
ศูนย์เกษตรทฤษฎีใหม่เราอยู่ในแผนที่ของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรของจังหวัดกาญจนบุรีอยู่แล้ว
อื
แต่ก็จะฝาก
ม
เบอร์ผู้ใหญ่ไว้ผู้ใหญ่พิเชษเจริญพรเนี่ย 0814251163 ติดต่อได้ตลอดแล้วก็ถ้าไม่ตรงกับใครผู้ใหญ่ก็จะรับ
อืม
บรรยายให้
ค่ะ ได้เผื่อใครฟังอยู่แล้วก็สนใจนะคะอยากไปเที่ยวเมืองกาญ
ก็ ยัง เที่ยวเมืองกาญด้วย
แล้วก็ไปดูงานที่บ้านหนองสามพราน
เดี๋ยวนี้ดู จากสกายวอล์กมาหาผู้ใหญ่นี่ก็30 กิโล
อืมให้ขึ้นสกายวอล์กไปเลยนะผู้ใหญ่นะ
ครับ
ได้ค่ะ มาถึงช่วงท้ายแล้วผู้ใหญ่คะ
แต่ยังไม่เสร็จ ครับ
ในช่วงท้ายอยากให้สรุปนิดนึงในเรื่องของการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยดียังไงบ้างคะ
ผู้ใหญ่ก็อยากจะฝากเกษตรกรหรือผู้สนใจทั่วไป ไม่เลือกสรรว่าพื้นที่คุณจะเล็กก็ใหญ่แต่คุณมีแนวความคิด อยากจะทำว่าคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยในหลวงไม่ได้ จำกัดความว่า เกษตรพอเพียง ต้องใช้ จอบเสียมเท่านั้น เครื่องไม้เครื่องมือทางเทคโนโลยีที่ทันสมัยสามารถนำเอามาใช้คุณมีที่น้อยคุณก็ทำน้อยคุณมีที่มากคุณก็ทำมาก แล้วผู้ใหญ่ฝากไว้อย่างเดียวอย่าใจร้อนจนเกินไป การทำเกษตรทุกอย่างต้องมีความขยันต้องมีความอดทนอดทนในที่นี้คือเราต้องรอ ผลผลิตที่เราลงมือลงไม้ไป ไม่ใช่ว่าวันนี้ ทำแล้วต้องได้ผลผลิตเลยไม่มีครับไม่มีพืช มหัศจรรย์นอกจากเล่นหุ้น นะครับ
ค่ะ ได้อันนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายทิ้งท้ายที่ทางผู้ใหญ่พิเชษเจริญพรฝากไว้ให้เป็นข้อคิดนะคะว่าไม่มีอะไรที่มันได้มาปุ๊บปั๊บมันต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ความอดทนวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาแนะนำให้รู้จักกับสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ที่เป็นศูนย์เรียนรู้ดูงานอีกแห่งหนึ่งที่บ้านหนองสามพรานในอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะได้ฟังที่อดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองสามพรานได้เล่าให้เราฟังในเรื่องของการดำเนินงานตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ใครสนใจก็สามารถไปเยี่ยมชมได้นะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ JS 100 ทาง YouTube JS 100 Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปร.ค่ะ www.rdpb.go.th นะคะติดตามรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ